มา EP 2 เฮ้ย ใครปิด
ไม่ได้ปิด
เมื่อกี้ใครปิด เงินเดือน
กินกับแขก
เออ นี่ไง นี่ก็คือหน้ามันด้านนี้ เหนือหน้ามัน
นี่เล่นนี่อย่างอี้เนี่ยปอน ปักยางรถกะเน็ด นี่ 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 นี่เอาตี้ไหนมาเหียนี่
ไหน
นี่ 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 ต๋าตุ่มหยังนี่ มา มาเพ่ แม่เก็บ
อ๋อ ดอก
ดอกหยัง
ดอกไม้
เอาตี้ไหนมาเตะนี่ เหียนี่ ปักยางรถกะเน็ดนี่นะ
เฮ้ย
ไปพอนะครับ ไปเกมอื่นนะครับ บ๊ายบาย
น่าเบื่อ
ไป เกมนี้เกมดังๆ เขาเล่นกันนะเนี่ย นี่นะครับ เกมนี้นี่คือสึนามิเบรอทนะครับ นี่ ได้ดูตัว นามีหลักแสน มีนะ
นี่ดูตัวฉันก่อน เดี๋ยวก็เจอ
นั่น
มี
เฮ้ย ซีเคร็ตมา
ซีขี้ วัง วัง เข้า เดี๋ยวเข้า เข้าแล้ว เข้าแล้ว เอา ฐานก่อนเถอะ
ขุด ขุด
เอ๊ะ จ้ะ
เหรอ
จ้ะ มา นี่ มันมีหมี ดูดิ หมี หมี
เฮ้ย เจอลัคกี้บล็อก
วัง วัง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น เอา เอา เอาเลย มันไม่เอาอ่ะ
อ๋อ หลุมเจอ
สัมเกลมาเลยไฮโต
อ้าวหายไปไหน เอา lucky block secret หาย
มันอยู่นี่
ฮะ
มันอยู่นี่
อ้าว มันอยู่นู่นเหรอ
มั้งไม่รู้
ไหน
เมื่อกี้มันอยู่ในห้องเนี้ย แล้วมีคนหยิบไปแล้วอ่ะปอน
เอา
โดนเลยโดน
จูบเลยอยู่ดีๆนาดาดิว่าจะสูบนี่ นี่ปอนมี 3อันแล้ว
ซุ่มเลยซุ่มเลย มันมีสองอยู่เจอหนึ่งอันละ
ปอนมี16
เจอหนึ่งอัน เจอหนึ่งอันแล้วครับ
มีคนเอาไปเอ้ย
หายทั้งหมด
เสียดาย
ไป มันหายไป หาป้า เฮ้ยรอบนี้ดีเนาะ มีแมปอันนี้ให้ด้วยอ่ะดีใจมากเลย
อุ้ย เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้
ดีที่ไหนหรือเปล่า
อันดาโดนอะไร
โดนคลื่นกระโดดใส่
เล่นกาก อันดาวิ่งเร็วเท่าไหร่498ของว่า497ขอตัวหน่อยหนึ่งตัว
ได้กะ ไม่ มีแต่ตัวไก่ไก่นั้น
มันมีแต่ตัวกากอะ
งั้นไม่เห็นกาก
กากเขาเรียกว่ากากกัน เนี่ยว่ายังตาย
ยังไงบอกว่าตายก็ตาย
ฮะ นั่นนะ
<coughs> นี่ดูนี่ ดูในบ้านก่อนนะครับ
เฮ้ย น่าขอดูหน่อย เฮ้ยน่ามีต้นมีเหรอ ขอหน่อยครับ
ได้
ไหนอะบ้านดา
เพิ่งได้ตอนเช้าเนี่ย
ใครให้
ไม่ได้ให้ผสมเอง
ผสมตัวอะไร
ตัวบ้าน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  บ้านติดเงินเงินแล้วก็ติดทองหนึ่งตัว น่ะ ก็ได้ตัวนี้เลย
มันมีตัวเนี่ย นี่มาลองเอาผสมดูตัวโหด
งั้นมีตัวนี้ ตัววัว138ติดคริสตัล
ถ้ามันไม่ได้นะ
ได้
ควาย
อ้าวอ้าวอ้าว
ตัวเนี้ยโคตรโหดเลย
ต้องใส่ดู
อย่าพึ่ง อ้าว
<coughs> ดูก็ปอนไม่ได้เอาออกไงมันไม่ได้เอาตัวออก
เออว่ะ เออว่ะลืม
ดูดิดูการ์ดดิการ์ดผีบ้า
ฮะ
เนี่ยมันลอยขึ้นน่ะ มันลอยขึ้นเพื่อ การ์ดห้า แหม ครับผมครับผมจะเอาไปซื้อ Robux ผมจะกิน Robux เป็นอาหาร เพราะผมเป็นคนที่กิน Robux เป็นอาหารเอ้ยไม่ใช่
อันดามันวิ่งเร็วจัดดูดาดูดาดู
มันก็วิ่งเร็วสับกินแต่
เฮ้ยเจอการ์ด
เอาเลย
<laughs>
ช่วย บอลตายเนี่ย ระวังเจอไข่ยัดไส้ครับ
อืม
เดี๋ยวโดนไข่ยัดไส้กินกับไข่หอมใหญ่ใส่ข้างของเฮียเฮียรถหิที่หัว
ได้ตัวอะไร
หัวเหียเจียวเสด็จเสด็จ
อ้าว
เงิน
เอ้ยโหดโหด
แล้วก็มี
โหดเยอะโหดเยอะ
โหดดี แต่เงินมันเก่าไปแล้วนะ มันต้องเป็นตัวสตันก่อน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่บ้า lucky block
ใคร
อยาก lucky block
สุ่มได้ S X M ได้อยากได้ lucky block ไหม บอลไม่เอา เอาไหม
เดี๋ยวฉันเติม Robux ฉันจะไปซื้อ lucky block lucky block เนี่ย เนี่ยปอน เออ
เอ้า
ทำไมเนี่ยจะแลกอะไรเนี่ยไม่บอก
เอาไหม
แม่
อุ้ยเอานะมามา ไม่เอาไม่เอาเจ็บไม่เอาเจ็บอ่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
เอาเปล่าๆไป เอ้ยเอาเปล่าๆไปลืมลืมลืม หาอะไรดีๆดี ฉันแลกไม่ค่อยเก่ง
เพราะอะไร
เป็นอะไรไม่รู้ แลกไม่ค่อยเก่ง
แน่
เห็นไหมเงินฉันเป็น
การ์ดทองนี่ได้การ์ดทอง
โอ้โหยังไม่ได้เลย สักอัน <coughs> เฮ้ยปอนระวัง ปอนไม่เอาใส่เครื่องนะ เครื่องจารามาต้า
นี่เหรอ
คารามาต้า ลองใส่ดิ วางขึ้น ขึ้นเต่าเยาวลี ขึ้นเต่าจิผีจิผีบีบี เบบี
และนี่คือดาวใช่ไหม
ไป คิดทนผมโอเบผมทำผิดถึงกับซันเดย์เพราะฉันไม่พอ หัวใจดำดำฉันแต่งตัวเท่เหมือนแบบลุงเก ฮาเล่แบบหัวขอบโอเคฉันมีเพื่อนคนเดียวไป เฮ้เฮ้เฮ้ ลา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 แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนไป ชีทอง เฮ้ยการ์ดทอง เย่ได้แล้ว3 อัน เย่ผมได้3 อันแล้วครับ
มันนาเนี่ย
เนี่ยว่าได้ เนาะ เนาะครับทุกคน สองอันหนึ่งหม้อ ไก่มาก
อันดา อันดาเลยเจ้าที่อันดาอันดาอันดาสตานมา
เดี๋ยวแตกนะ เดี๋ยวแตก
มันอยากแตกได้ไงมันไม่แตกหรอกควาย
ด่าใครนะควาย
ควา ยไม่ใช่แดโอโซนโอโซนควาย โอ้ยเย็นเย็น
เย็นเย็นเลย โอ้เย็นเย็นโอ้เย
เย็นจริง
โอ้เยโอ้เย โอ้เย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  เอามาลองฟัง
เนี่ยบอลวิ่งเร็วกว่าลา
ไม่เร็วอ่ะ
ดูดิ บอลถึงนี่แล้วอ่ะ มาถึงนั่นอยู่เลยได้ดาตายแล้วนั่นน่ะ
เย้ในที่สุดก็ถึง500แล้ว
คืออัพ500เลย
ความเร็ว
ไม่ขอได้ไหม
ไม่ให้ กูเยอะ ว่ากูเยอะ
เรียนนะบอลบีบหลัง
แล้วมันบีบคอเพื่อ
เหลืออีก 3 นาที มาไปทำของอร่อยกันนะ
ทำขี้ไก่
พอนะครับ